อืม โอเคครับอ่าอันนี้คือสภาพตอนล้างออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะประกอบกันละ <coughs> สภาพก็คือ ก็จะดูโอเคกว่าตอนที่ ตอนในต้นคลิปนะครับ ต้นคลิปที่ที่ที่มันอยู่ในน้ำสีดำๆนั่นคือน้ำล้างคราบเขม่านะครับว่าดำมาก สกปรกมาก นี่ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างดูโอเค นะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นประกอบครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการ ทำความสะอาดถังแล้วก็ล้างภายในถังก่อนนะครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่อยู่ภายในถังนะครับ เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งเลยนะครับ เป็นหนึ่งในสาเหตุคือทำให้แสงมันกระพริบนะครับ คือความสกปรกที่อยู่ภายในถัง เราเขย่าจนเวลาเทออกมาดูแล้วว่ามันไม่มีตะกอนไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ถัดมาก็ ล้างช่องสูบนะครับ น้ำมันไฟแช็กกับน้ำมันเบนซินขาวคืออันเดียวกันนะครับ ถัดมาประกอบเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ประกอบชุดสูบนะครับ อันนี้หนังสูบเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าหนังสูบเก่ามันขาดนะฮะ ก็เปลี่ยนใหม่ก็คือต้องเอาหนังสูบใส่กับ ใส่กับ ชุดก้านสูบให้เรียบร้อย แล้วก็แช่น้ำมันเครื่องไว้นะครับ น้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่อง เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องรถรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าต้องใหม่นะครับ ต้องเป็นของใหม่ แล้วก็เตรียม ก้านสูบอะไรให้พร้อมนะฮะ เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ใส่เข้าไป แล้วก็แต้มน้ำมันเครื่อง ที่กระบอกสูบเล็กน้อยนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไป ดูดูรูตรงนี้ให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเคาะนะฮะ นะครับ เรียบร้อย นี่ ลองเทสดูนะครับ เอามือนิ้วปิดไว้แล้วปั๊ม โอเคครับผม ทุกอย่างราบรื่น นี้ก็ใส่สกรูตรงนี้ซะ